大家好，欢迎大家跟我学汉语。สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน และวันนี้เรามาพบกันกับ HSK ระดับ 2 ในหมวดหมู่หรือกลุ่มคำที่เป็น量词หรือว่าคำลักษณะนามนั่นเองนะคะ คำแรก四四四อือ四เสียงสี่四แปลว่า เป็นลักษณะนามที่แปลว่า ครั้ง อย่างเช่นตัวอย่างประโยคค่ะ我虽然去过好几次中国，但是还想再去玩玩。ถึงแม้ฉันจะเคยไปประเทศจีนแล้ว 2-3 ครั้ง แต่ก็ยังคงอยากจะไปเที่ยวอีกนั่นเอง他去过一次上海เขาเคยไปเซี่ยงไฮ้หนึ่งครั้ง件件 G N 件เสียงสี่件เป็นลักษณะนามที่แปลว่าชิ้น แปลว่าตัว ใช้สำหรับเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้น帮我看一下这件衣服怎么样ช่วยเราดูหน่อยสิว่าเสื้อตัวนี้เป็นยังไง这件不错就买这件吧เฮ้ยตัวนี้ไม่แย่เลยอะแกซื้อตัวนี้เลย我下午想去商店买几件衣服ตอนบ่ายฉันอยากไป商店ตอนบ่ายฉันอยากจะไปห้างอยากจะไปอย่างเช่นโรบินสันพลาซ่าอย่างนี้ เพื่อที่จะซื้อเสื้อ米米มออีมีเสียงสาม米เมตร一米八ก็คือ1เมตร80เนาะ1.8 เมตร一米八几ก็คือประมาณ1เมตร 80 1 82 83 ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเมตร 80 กว่าๆเอาจีไปเติมท้ายมันจะได้แปลว่า กว่ากว่านั่นเอง一米八几一米八几และ一米八อันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะสำหรับลักษณะนามหรือว่า量词ใน HSK ระดับ 2 อย่าลืมทบทวนกันนะคะ